เอาเลยเด้อ นะให้มันหน่อยเถอะ อืม
การแพ็คสินค้าเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีการใส่กันกระแทกนะคะ เปิดเครื่องชาร์จแบตเต็มจากนั้นทำอะไรไม่ได้อีกเลยหน้า
แม่
พอไม่ชมแล้ว
จุ
ดปลูกหน้าแค่นี้บุรุษเลย
อ๋อนี่ของ ดี เอช แอล นี่
อืม เพราะว่าของพวกนี้มัน
ปักผมด้วยเนาะ